วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับ Philips Massage Gun นะครับ พี พี เอ็ม เจ็ดสามสองห้า นะครับ ซึ่งเป็นปืนนวดไฟฟ้านะครับจากทาง Philips Messenger นั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้ทางผมนะครับก็เป็นคนที่มี Activity นะครับค่อนข้างจะเยอะพอสมควรครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับก็มีหลักเทรนด์เนาะในการรักษาสุขภาพนะครับมากยิ่งขึ้นก็แน่นอนแหละเราก็อยากตามเทรนด์นะครับในการดูแลสุขภาพนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีการนะครับนัดไปตีแบดนะครับในทุกสัปดาห์หรือแบบที่มีโค้ชใหม่ๆนะครับก็จะไปเพิ่มขึ้นนะครับเป็นอาทิตย์หนึ่งสองครั้งอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ในช่วงวันปกตินะครับผมก็จะมีการนะครับที่ผมอาจจะออกไปวิ่งบ้างนั่นเองนะเท่านั้นยังไม่พอนะครับในช่วงเวลาปกติเนาะเราก็ต้องทำงานนะครับหลังขดหลังแข็งนะครับเพราะว่างาน The Peak มันเยอะมากจริงๆเว้ยเออทำให้นะครับผมเองก็ต้องอยู่บนหน้าจอนะครับเป็นเวลานานแล้วก็จะมีอาการนะครับลักษณะที่เป็นเจ้าตัวออฟฟิศซินโดรมนั่นเองครับทำให้ผมนะครับมีอาการเมื่อยล้าจากการทำงานและการออกกำลังกายนะครับอยู่บ่อยครั้งนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวนี้อย่างเจ้าตัว Philips Massage Gun พี พี เอ็ม เจ็ดสามสองห้า นะครับก็จะเป็นตัวช่วยที่มาลดอาการเมื่อยล้านะครับของผมได้อย่างชัดเจนมากๆครับก่อนที่เราจะไปรีวิวนะครับเจ้าตัว Philips Massage Gun นะครับ พี พี เอ็ม เจ็ดสามสองห้า นะครับเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันก่อนเนาะว่ามันมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับซึ่งกล่องตัวนี้นะครับก็จะมาเนี่ยแหละครับสีส้มนะครับก็ให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความแบบสบายนะครับสิ่งแรกที่จะอยู่ในกล่องนะครับแน่นอนผมออกมาใช้ละก็คือตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวปืนนวดนะครับวิธีการใช้งานตัวนี้นะครับก็ต้องบอกนะครับว่าไม่ยากเลยนั่นเอง แล้วก็จะมีถุงนะครับสำหรับพกพามาให้ก็สะดวกนะครับเวลาที่ออกไปใช้ข้างนอกนะครับหรือใครใช้ในบ้านแล้วไม่อยากให้ฝุ่นลงอะไรพวกนี้ก็สามารถนะครับเอามาใส่ได้รวมถึงนะครับเจ้าตัวหัวตัวนี้นะครับก็สามารถถอดนะครับได้ แล้วก็มีให้เราเลือกนะครับทั้งหมดหกแบบมีอันนี้หนึ่งแบบนะครับแล้วก็ในกล่องอันนี้นะครับอีกห้าอันนั่นเองแล้วสุดท้ายนะครับก็จะมีเจ้าตัวสายชาร์จมาให้เราด้วยนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะว่าเฮ้ยมันจะชาร์จอะไรยังไงนั่นเองนะครับแล้วพูดถึงสเปคนะครับของเจ้าตัว Philips Massage Gun พี พี เอ็ม เจ็ดสามสองห้า ตัวนี้กันนะครับตัวนี้ค่อนข้างมีน้ำหนักเบานะครับอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยกรัมเท่านั้นนะครับรวมถึงมอเตอร์ก็มีความแรงนะครับถึง สองพันแปดร้อย รอบนั่นเองทำให้นะครับรอบลึกการสั่นสะเทือนนะครับสูงสุดนะครับอยู่ที่แปดมิลลิเมตรเลยนั่นเองแล้วก็มีแรงขับนะครับอยู่ที่แปดกิโลเนาะบอกเลยนะครับว่านวดได้ตรงจุดนะครับแล้วก็คลายกล้ามเนื้อนะครับได้ทันทีเลยหัวนวดนะครับก็จะมีทั้งหมดหกแบบนะครับออกแบบตามจุดนะครับว่าเฮ้ยตามจุดนะครับควรใช้งานลักษณะไหนนั่นเองแล้วก็สามารถนะครับดูแลกล้ามเนื้อนะครับได้หลายส่วนก็คือทั่วทั้งตัวเลยนั่นเองซึ่งตัวหัวตัวนี้นะครับก็ควรเลือกตามจุดนะครับที่เราต้องการใช้งานนั่นเองครับโดยวิธีการเปลี่ยนนะครับตัวตัวหัวนวดตัวนี้นะครับวิธีง่ายมากๆครับก็คือดึงออกใช่ป่ะแค่เนี้ยเราก็เปลี่ยนนะครับอันเช่นอ่ะผมต้องการตัวนี้ใช่ไหมซึ่งตัวนี้นะครับก็คือเจ้าตัวหัวนวดนะครับที่มีปุ่ม ตรงเนี้ยค่อนข้างจะเยอะนะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะเหมาะนะครับสำหรับทั้งแขนแล้วก็ขานะครับแล้วก็เอวทั้งสองข้างซึ่งตัวเนี้ยจะมีการโค้งนะครับชัดเจนเช่นเนี่ยประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็นการนวดเราซึ่งมันไม่เห็นเว้ย อ่ะเนี่ยนะครับเป็นการนวดนะครับซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งแขนนะครับแล้วก็ขาเนาะประมาณนี้นะครับหัวนวดอันที่สองที่อยากแนะนำนะครับตัวนี้เป็นแบบใหม่เลยก็คือหัวนวดแบบแผ่นบุ๋มนวดนะครับซึ่งตัวนี้จะออกแบบนะครับให้สัมผัสมันแน่นแล้วก็กระแทกนะครับอยู่อย่างนุ่มนวลนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้มันจะเหมาะสำหรับการนวดนะครับลักษณะที่เป็นเจ้าตัวฝ่ามือเราหรือว่าฝ่าเท้าของเรานั่นเองนะครับนี่ครับฟลุป มันก็จะเป็นการนวดแบบประมาณนี้ ส่วนอันที่สามนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับก็จะเป็นหัวนวดนะครับแบบทรงกลมแบบใช้งานปกติเลยนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็จะมีความนุ่มนวลนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับการนวดนะครับในลักษณะที่เป็นเจ้าตัวกล้ามเนื้อชิ้นใหญ่ๆนะครับเช่นสะโพกนะครับส่วนหลังล่างนะครับแล้วก็ขาของเราอ่ะเราก็ผมขออนุญาตฟึบประมาณนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้ อืมหมุนก่อน อ่าฟึบประมาณนี้นะครับก็สามารถนวดนะครับได้เลย อันที่สี่นะครับก็จะเป็นหัวนวดแบนนะครับก็คือเจ้าตัวอันนี้นั่นเอง ก็คือแบนแบบแบนจริงๆอะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมง่ายๆนะครับแล้วก็เปิดเครื่องอันนี้มันจะเหมาะนะครับสำหรับการนวดนะครับลักษณะที่เป็นเจ้าตัวไหล่แบบนี้ฟึบ นี่อ่าสบายซึ่งรู้สึกว่าความแรงนะครับของเครื่องเนี่ยมันก็แรงพอนะครับให้เรานะครับสามารถหายนะครับอาการปวดเมื่อยนะครับได้นั่นเองก็ได้ช่วยคลายกล้ามเนื้อของเรานะครับนี่แล้วก็ให้ลองฟังเนี่ยลองฟังดูนะว่าเสียงเครื่องนะครับมันไม่ได้ดังขนาดนั้นนะมันมีเสียงนะแต่มันไม่ได้ดังจนแบบน่ารำคาญนะครับยังอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถรับได้นั่นเองครับ แบบที่ห้านะครับก็คือหัวนะครับแบบปลายแหลมประมาณนี้นะครับก็ใส่เข้าไปเลยซึ่งอันนี้นะครับก็จะเหมาะนะครับสำหรับฝ่ามือฝ่าเท้านะครับเพื่อจะลงลึกนะครับความแรงมากยิ่งขึ้นประมาณนี้ซึ่งถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยกดครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นการเพิ่มความแรงนะครับของการสั่นเนาะอันนี้ก็อยู่ที่แต่ละคนแหละครับว่าชอบความแรงนะครับขนาดประมาณไหนอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นหัวนวดแบบนี้นะครับเป็นทรงกรงเล็บเนาะนี่นะครับ ก็จริงๆอันนี้นะครับถ้าตามที่เขาเคลมเนาะก็คือสามารถใช้นะครับได้ทุกส่วนนะครับของร่างกายนั่นเองวิธีการใช้งานนะครับของตัวนี้นะครับก็คือจะมีปุ่มนะครับอยู่ปุ่มเดียวตัวสีฟ้านะครับก็จะเป็นการบ่งบอกนะครับว่าเนี่ยคือเลเวลนะครับในการนวดที่แรงน้อยที่สุดนะครับสีเขียวแรงขึ้นมานะครับระดับหนึ่งสีเหลืองแรงขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับคืออยู่ในเลเวลกลางๆสีแดงคือเริ่มแรงละแล้วก็สีม่วงนะครับคือแรงที่สุดนั่นเองซึ่งอันเนี้ยจะมีให้เรานะครับสามารถใช้งานนะครับได้ห้าระดับเลยนั่นเองครับส่วนวิธีการเปิดปิดนะครับก็คือกดนะครับปุ่มนี้แหละค้างเพราะมันมีอยู่ปุ่มเดียวนะครับก็สามารถเปิดนะครับหรือว่าปิดผ่านปุ่มนี้ได้เลยนั่นเองครับส่วนตัวชาร์จตัวนี้นะครับก็จะเป็นสายนะครับที่เป็นเจ้าตัว ยู เอส บี ซี นะครับก็สามารถเสียบชาร์จนะครับตรงนี้ได้เลยก็จะอยู่นะครับข้างล่างตรงปุ่มนะครับเปิดปิดครับสรุปแล้วนะครับใครที่มีอาการปวดเมื่อยนะครับไม่ว่าจะจากการออกกำลังกายนะครับหรือว่านั่งหน้าคอมทั้งวันนะครับตัวนี้นะครับ Philips Messenger Gun นะครับ พี พี เอ็ม เจ็ดสามสองห้า ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างจะตอบโจทย์มากๆครับเพราะการนวดนะครับจะช่วยกระตุ้นนะครับการไหลเวียนของเลือดนะครับลดอาการบาดเจ็บนะครับหรือถ้าใครที่เจ็บหนักๆนะครับยิ่งใครเล่นเวทเนี่ยต้องยิ่งนะครับคลายกล้ามเนื้อนะครับให้เร็วที่สุดเลยนั่นเองจะช่วยให้เรานะครับสามารถฟื้นตัวได้ค่อนข้างจะไวครับหรือว่าไหนนะครับที่คุณไม่ได้ไปออกกำลังกายนะครับไม่ว่าจะเป็นอาตีแบดเอยวิ่งเอยเล่นเวทเอยนะครับก็สามารถใช้งานนะครับเครื่องนี้ก่อนนอนได้เนาะมันจะช่วยนะครับคลายกล้ามเนื้อของเรานะครับแล้วก็ความเครียดจากการทำงานอีกด้วยครับแถมตัวนี้นะครับก็มีขนาดพกพานะครับแล้วก็สามารถพกพาไปไหนก็ได้มีถุงให้ใส่นะครับแล้วก็มีหัวนวดให้เรานะครับเลือกถึงหกหัวนั่นเองไม่ว่าใครจะเป็นสายไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นสายออกกำลังกายนะครับหรือว่าเป็นสายทำงานนะครับก็อยากให้ลองเจ้าตัวนี้ครับ Philips Massage Gun นะครับ พี พี เอ็ม เจ็ สามสองห้า ตัวนี้ครับ บอกเลยนะครับว่าอยากจะแนะนำทุกคนจริงๆครับ ราคาของเจ้าตัว Philips Massage Gun PPM เจ็ดสามสองห้า ตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทนะครับใน Shopee ถ้ามี Flash Sale นะครับราคาก็จะ drop ลงไปกว่านี้อีกนั่นเองนะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับเป็นไอเทมที่ราคาไม่แพงนะครับแต่สามารถช่วยเราได้จริงๆครับใครที่สนใจตัวนี้นะครับผมจะแปะนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตะกร้านะครับหรือว่าลิงก์การสั่งซื้อไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ Lazada นะครับใต้ description นะครับของคลิปนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับเครื่องนวดเจ้าตัว Philips Massager ตัวนี้ครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง The Peak ของเราด้วยส่วนวันนี้ผมเฟิร์สขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ